ขออ่านอานิสงส์ฟังพระสวดพระอภิธรรมาติกา ก็ไปสวดให้ญาติโยมฟังก็มานานแล้วนับ10 ปีแล้วตั้งแต่บวชมาเนาะ ก็ขอ เอาเรื่องนี้มาอ่านเพื่อตนเองได้เข้าใจด้วยอ่านเป็นครั้งแรกด้วย ก็ต้องคงตะกุกตะกักไป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะตาวติงสายถาพุทโธ ศิลายังปันดุกัมพเล วาริชตะกะมูลมหิ วิหาสิ ปุริสุตตโมติ ทาสสุโลกธาตุสุ สันนิปติตวานะ เทวตาปยิรุปาสันติสัมพุทธังวสันตังนะปะมุทธนิ นาโกจิเทโววันเนนะสัมพุทธัสสะวิโรจติ สัพเพเทเว อติกัมมะสัมพุทโธวะวิโรจติติณ บัดนี้ อาตมาภาพจะได้แสดงอภิธรรมสวนานิสังสกถา ว่าด้วยอานิสงส์แห่งการฟังพระสวดอภิธรรมาติกา ที่หน้าศพตามธรรมเนียมนิยมมา ให้ท่านทั้งหลายฟังตามสมควรแก่เวลา ก็แลธรรมเนียมไทยเราที่นับถือพระพุทธศาสนา อันมีแต่โบราณมาจนกระทั่งทุกวันนี้นั้น มีอยู่ว่า เมื่อมีคนตายในบ้านใดเรือนใดแล้วต้องนิมนต์พระมาสวดอภิธรรมมาติกา อันขึ้นต้นว่ากุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมาเป็นต้น แล้วมีการสวดอภิธรรมมัทธสังหะเป็นธรรมนอมสารพันยวิธี ต่อไปก็มีสวดอภิธรรมสังหะทีเดียวก็มี ในประเทศลาวก็สวดยอดมุกคือ พระอภิธรรมมาติกา แทนอภิธรรมมัทธสังหะของไทยเรา การสวดอภิธรรมมาติกาว่ากุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยกตาธรรมาเป็นต้นนั้น สวดเป็นทำนองธรรมดาก็มี สวดเป็นทำนองเล่นเสียงก็มีสวดอยู่ตลอดคืนก็มีสวดเพียงครึ่งคืนก็มี สวดเพียงช่วงเวลาปฐมยาม4 ทุ่มก็มีการสวดนั้นย่อมมีผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ นั่งประนมมือฟังเหมือนกับการฟังเทศน์ ส่วนเด็กหนุ่มสาวนั้นพากันเล่นหมากรุกสกาก็มี เล่นเสือกินหมูกินวัวก็มีเพราะเขาไม่ทราบว่าการฟังพระสวดหน้าศพนั้นได้อานิสงส์อย่างไร หรือดีอย่างไร ส่วนในบ้านเล็กเมืองน้อยที่ไม่เจริญด้วยการศึกษาเล่าเรียนบางแห่งบางประเทศ เมื่อได้ยินเสียงพระสวด พระอภิธรรมขึ้นในที่ใดแล้วก็พากันกลัวผี เพราะเข้าใจว่าสวดให้ผีฟัง ส่วนความจริงนั้นไม่ได้สวดให้ผีฟังเป็นการสวดให้คนฟังต่างหาก แต่คนที่ฟังนั้นรู้ประโยชน์แห่งการฟังก็มีไม่รู้ก็มี คำที่พระสวดนั้นชาวบ้านโดยมากที่สุดไม่รู้ว่าคำไหนมีคำแปลคำอธิบายว่าอย่างไร ทั้งไม่รู้ว่าเหตุไรเวลาคนตายจึงต้องสวดกุศลาหรือสวดสังหะหรือสวดยอดมุกเพราะฉะนั้น จึงจักได้แสดงให้ท่านทั้งหลายเข้าใจในเทศนากันนี้ กล่าวคือนักปราชญ์โบราณได้พิจารณาเห็นว่าพระอภิธรรมมาติกากุศลธรรมา หรือพระอภิธรรมมัทสังหะหรือยอดมุกนั้นเป็นพระธรรม มีคุณอันยิ่งใหญ่ยิ่งกว่าสิ่งใดๆทั้งสิ้นสามารถส่งอานิสงส์ให้ไปถึงผู้ตายได้ในที่ทุกสถาน ส่วนพระธรรมอื่นๆหรือการให้ทานรักษาศีลฟังธรรมอย่างอื่นๆนั้น ไม่อาจส่งไปถึงผู้ที่ตายได้ ในที่ทุกสถานไปเช่นผู้ที่ตายได้ไปตกนรก อานิสงส์ให้ทานรักษาศีลฟังธรรมอย่างอื่นๆไม่อาจส่งผลไปถึงได้ ส่วนอานิสงส์แห่งการฟังพระอภิธรรมมาติกากุศลธรรมานี้อาจส่งผลไปถึงผู้ตกนรกได้ หรือถ้าผู้ตายนั้นไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ผลฟังพระอภิธรรมก็ส่งไปถึงได้ ส่วนผลฟังพระอภิธรรมอื่นๆหรือให้ทานรักษาศีลต่างๆนั้นส่งไปถึงแต่ผู้ไปเกิดเป็นเปรตอสุรกายเท่านั้น เมื่อนักปราชญ์โบราณเข้าใจอย่างนี้แล้วจึงได้คิดให้มีการสวดพระอภิธรรมมาติกากุศลธรรมา ขึ้นในเวลามีคนตายถึง3 คืน แล้วมีผู้นิยมกระทำตามจนกระทั่งทุกวันนี้อันนี้แหละเป็นต้นเหตุ ที่ให้มีการสวดพระอภิธรรม หรือสวดยอดมุกตามแบบลาวหรือสวดสังขะตามแบบไทย มากระทั่งทุกวันนี้ เหตุไรนักปราชญ์ในโบราณจึงเข้าใจว่าอานิสงส์ฟังสวดอภิธรรม จะส่งไปถึงผู้ตายได้ในที่ทุกสถาน ข้อนี้มีคำแก้ไขว่าคงเป็นพระนักปราชญ์โบราณเห็นว่าพระอภิธรรมนั้นเป็นพระธรรมที่พระพุทธเจ้า ทรงยกขึ้นตรัสเทศนาแทนคุณพระพุทธมารดานั่นเอง เป็นต้นเหตุที่เข้าใจอย่างนั้น เพราะในคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่าเมื่อพระพุทธองค์จะทรงแทนคุณพระพุทธมารดานั้น ได้ทรงพิจารณาดูว่าจะแทนคุณด้วยสิ่งใดหนอก็ทรงเห็นว่า จะแทนคุณด้วยสิ่งอื่นนอกจากพระอภิธรรมนั้นไม่ได้ เพราะสิ่งอื่นไม่มีคุณมากเท่าคุณพระพุทธมารดา ที่ได้ทรงถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงพระองค์มา ด้วยข้าวป้อนน้ำนมตลอดแสนกัลปาวสาร ทรงพิจารณาเห็นว่าพระสูตรพระวินัยหรือสิ่งอื่นๆทั้งสิ้นนั้นมีคุณค่าน้อย ไม่คู่ควรกับพระคุณของพระพุทธมารดา เมื่อทรงเห็นอย่างนี้แล้วจึงได้เสด็จขึ้นไปทรงจำพรรษาอยู่ที่ดาวดึงส์สวรรค์ ทรงแสดงพระอภิธรรมทั้งเจ็ดพระคัมภีร์มีคำว่ากุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมาเป็นต้น ตลอดไตรมาส3 เดือนไม่มีเวลาเคลื่อนคลาย ไม่มีเวลาเคลื่อนคลาง ทรงแสดงเป็นนิจไปทั้งกลางวันกลางคืนเว้นแต่เวลาเสด็จไปบิณฑบาตที่อุดรทวีป แล้วเสด็จกลับมาเสวยจังหัน อยู่ที่ริมสระอโนดาตในป่าหิมพานต์เพียงชั่วเช้าหนึ่งหนึ่งเท่านั้น ก็ได้ทรงนิรมิตพระพุทธเจ้าขึ้นทรงแสดงธรรมแทนพระองค์ไว้ อันนี้เรียกว่าพระพุทธนิมิตทุกเวลาไป เมื่อทรงแสดงพระอภิธรรมอยู่ตลอด3 เดือนจบลงแล้วพระพุทธมารดาที่ขึ้นไปเกิดเป็นเทพบุตรอยู่ที่ดุสิตสวรรค์ และได้เสด็จลงมาฟังพระอภิธรรมอยู่ที่ดาวดึงส์สวรรค์ครั้งนั้นก็ได้สำเร็จพระโสดาปัตติผล เป็นพระอริยบุคคลอันประเสริฐในพระพุทธศาสนา พระพุทธองค์จึงทรงดำริว่าเราตถาคตได้ใช้ค่าข้าวป้อนน้ำนมของพระมารดา อันมีมาตลอดแสนกัลปะนั้นเสร็จสิ้นแล้ว แล้วจึงได้เสด็จลงมาจากสวรรค์ เมื่อมีเรื่องอยู่อย่างนี้จึงทำให้เข้าใจว่า นักปราชญ์โบราณคงเห็นว่าพระอภิธรรมมีคุณล้ำเลิศอาจส่งอานิสงส์ไปถึงผู้ตายได้ในที่ทุกสถาน จึงได้คิดให้มีสวดพระอภิธรรมขึ้นในเวลามีคนตาย ดังที่เราท่านทั้งหลายได้เห็นมากระทั่งทุกวันนี้แต่จะมีอานิสงส์ส่งไปถึงผู้ตายจริงหรือไม่นั้น ไม่จำเป็นต้องวินิจฉัย ขอแต่ให้เราท่านทั้งหลายตั้งใจฟังด้วยใจเคารพอย่างแรงกล้า ตั้งใจว่าจะส่งส่วนอานิสงส์ ไปให้แก่ผู้ตายเท่านั้นก็เป็นอันเพียงพอ เพราะว่าเมื่อมีเจตนาแรงกล้าก็จะได้อานิสงส์ในการฟังมากขึ้น อันจะส่งผลให้ถึงตนผู้ฟังและผู้ได้รับ ได้สำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตการภายภาคหน้า เหมือนกับค้างคาว500เป็นอุทาหรณ์ ก็แต่ว่า ก่อนแต่จะแสดงอานิสงส์แห่งการฟังสวดพระอภิธรรมนี้ จะต้องกล่าวถึงเรื่องพระพุทธเจ้าขึ้นไปแสดงพระอภิธรรมสนองคุณ พระพุทธมารดาให้ท่านทั้งหลายได้สดับรับฟังไปเสียก่อน เพื่อให้ผู้ที่ยังไม่เคยสดับฟังให้เข้าใจแจ่มแจ้งว่ามีเรื่องมาอย่างไร ขอท่านผู้ที่ยังไม่เคยสดับฟังจงตั้งใจฟังให้จงดี จะแสดงให้ฟังในบัดนี้กล่าวคือ เมื่อพระพุทธองค์ทรงกระทำยมกะปาฏิหาริย์ ทรมานเดรัจฉีนิครนนอกพระพุทธศาสนา ให้ปราชัยพ่ายแพ้ ด้วยการทรงแสดงฤทธิ์ต่างๆอย่างมหัศจรรย์ในวันเพ็ญเดือน 8ในที่ใกล้เมืองสาวัตถี ครั้งนั้นแล้วก็ทรงรำพึงว่า อดีตพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่ล่วงมาแล้วครั้นทรงกระทำปาฏิหาริย์บันดาลให้เทพยดามนุษย์ ได้เห็นอานุภาพพระพุทธเจ้าอย่างนี้แล้ว ทรงจำพรรษาที่ไหนก็ทรงเห็นว่าเสด็จขึ้นไปจำพรรษาที่ดาวดึงส์สวรรค์ ทรงแสดงพระอภิธรรมปิฎกโปรดพระพุทธมารดา ทรงเห็นอย่างนี้แล้วจึงได้ทรงยกพระบาทข้างขวาขึ้นเหยียบยอดเขายุคันธร ยกพระบาทข้างซ้ายขึ้นเหยียบยอดเขาสิเนรุราช อันมีระยะไกลกันถึง 6,800,000 โยชน์แต่เทพยดา มนุษย์ทั้งหลายได้เห็นเหมือนยกย่างพระบาทไปตามปกติธรรมดา ไม่เห็นระยะพระบาทห่างกันเลย เพราะว่าในเวลาที่พระพุทธองค์ทรงยกพระบาทขึ้นนั้น ยอดภูเขาทั้งสองนั้นได้มารองรับพระบาททันที เมื่อทรงเหยียบแล้วยอดภูเขาทั้งสองนั้นจึงกลับไปตั้งตามที่เดิมที่เคยมีมา ขณะนั้นองค์อมรินทราในดาวดึงส์สวรรค์ก็ทรงเข้าพระทัยว่า พระพุทธองค์จะเสด็จขึ้นมาทรงจำพรรษาอยู่ในท่ามกลางบัณฑุกัมพลศิลาอาสน์เป็นแน่ จึงทรงดำริว่าบัณฑุกัมพลศิลาอาสน์นี้ยาวได้ถึง60โยชน์กว้าง50โยชน์หนา15โยชน์ เมื่อพระพุทธองค์ประทับนั่งแต่พระองค์เดียวก็จะเป็นเหมือนว่างเปล่า ฝ่ายพระพุทธองค์ก็ทรงทราบความคิดของพระอินทร์ จึงได้ทรงโยนผ้าสังฆติของพระองค์ไปปกคลุมบัณฑุกัมพลศิลาอาสน์ แล้วเสด็จไปประทับนั่ง บนบัณฑุกัมพลศิลา ปรากฏ แก่เทพยดาทั้งหลาย เหมือนกับพระขึ้นนั่งบนตั่งที่มีผ้าปกคลุมไว้ฉะนั้น บัณฑุกัมพลศิลาอันกว้างใหญ่ถึงเพียงนั้นแต่ปรากฏเล็กพอเหมาะพอดีกับพระพุทธองค์ ทำให้อัศจรรย์ใจแก่เทพยดาทั้งหลาย เมื่อพระพุทธองค์ประทับนั่งบนบัณฑุกัมพลศิลาดังนั้นแล้ว เทวดาในหมื่นจักรวาลก็ได้มาประชุมห้อมล้อมอยู่ในที่แห่งเดียวกัน เพราะฉะนั้นในคัมภีร์จึงกล่าวไว้ว่าตาวติงเสยถาพุทโธเป็นต้น ซึ่งได้ยกขึ้นไว้เป็นต้นแห่งเทศนาแล้วนั้น มีคำแปลว่าเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้สูงสุดในโลกได้ประทับบนบัณฑุกัมพลศิลาอาสน์ ภายใต้ต้นไม้ปาริกชาติในดาวดึงส์สวรรค์แล้ว เทวดาทั้งหลายในหมื่นโลกธาตุก็ได้มาประชุมเฝ้าพระพุทธองค์ผู้มีพระรัศมีครอบงำเทพยดาทั้งปวง ดังแสงดวงเดือนครอบงำแสงดวงดาวทั้งปวง ดังนั้นไม่มีเทพยดาองค์ใดจะมีรัศมีรุ่งเรืองกว่าพระพุทธองค์เลย มีแต่พระพุทธองค์เท่านั้นมีรัศมีรุ่งเรืองกว่าเทวดาทั้งหลาย เมื่อพระพุทธองค์ทรงประทับนั่งแล้วก็ทอดพระเนตรไปในระหว่างเทพยดาทั้งปวง เมื่อไม่ทรงเห็นพระพุทธมารดาจึงตรัสถามองค์อมรินทราขึ้นว่า พระมารดาของเราตถาคตอยู่ที่ไหนองค์อมรินทราก็กราบทูลว่าอยู่ที่ดุสิตสวรรค์พระเจ้าข้า เมื่อกราบทูลดังนี้แล้วก็ทรงพระพุทธประสงค์ว่า ทรงต้องการพบเห็นพระพุทธมารดาจึงได้กราบถวายบังคมแล้วเสด็จขึ้นไปสู่ดุสิตสวรรค์ ไปกราบทูลพระพุทธมารดา ผู้มีพระนามว่าพระสิริมหามายา ซึ่งได้ขึ้นไป เกิดเป็นเทพบุตรผู้ชายอยู่ที่ดุสิตสวรรค์ มีพระนามว่าพระสิริมหามายาเทพบุตรให้ทรงทราบว่า ข้าแต่พระแม่เจ้า บัดนี้พระโอรสของพระแม่เจ้า ซึ่งได้พระนามตามที่พระแม่เจ้าได้จำได้ว่าสิทธัตถราชกุมาร หรืออังคีรสกุมารราชกุมารนั้น ได้เสด็จออกบรรพชาสำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเสด็จขึ้นมาประทับอยู่ที่ปันดุกัมพลศิลา ในพิภพของข้าพระองค์มีเทพเจ้าในหมื่นจักรวาลมาประชุมห้อมล้อมอยู่พร้อมกันสิ้น ยังไม่เห็นแต่พระแม่เจ้าเท่านั้นพระพุทธองค์มีพระประสงค์จะเห็นพระแม่เจ้า ขอเชิญพระแม่เจ้าจงเสด็จลงไปเฝ้าพระพุทธองค์ในบัดนี้เถิดพระเจ้าข้า พระนางสิริมหามายาผู้เป็นเทพบุตรก็ทรงพระโสมนัสยิ่งว่าวันนี้แหละเราจะได้เห็นโอรสของเรา ว่าเป็นผู้มีรูปพรรณสัณฐานอย่างไร เพราะเราได้จากมาตั้งแต่เวลาลูกเราประสูติแล้วได้7 วันจนกระทั่งวันนี้ เราก็ยังไม่ได้พบเห็น ทรงดำริดังนี้แล้วก็ทรงรับคำทูลเชื้อเชิญขององค์อมรินทราว่า จะเสด็จลงมามีคำปุจฉาว่าเหตุไรพระพุทธมารดาจึงได้ขึ้นไปเกิดเป็นเทพบุตรอย่างนั้น มีคำแก้ไขว่าเหตุว่าถ้าขึ้นไปเกิดเป็นเทพธิดาก็จะมีเทพบุตรอื่นรักใคร่ ทำให้เสื่อมเสียพระบรม เดชานุภาพของพระองค์ไปเสีย ธรรมดาถึงบันดาลให้เกิดเป็น เทพบุตรเสียมีเรื่องต่อไปว่า เมื่อพระสิริมหามายาเทพบุตรพร้อมกับเทพธิดาเหล่าบริวารเสด็จเลื่อนลอยลงมาจากดุสิตสวรรค์ ผ่านชั้นยามาลงมาจนกระทั่งถึงชั้น ดาวดึงส์ แล้วเสด็จเข้าไปประทับในข้างขวาของพระพุทธองค์ ถวายบังคมพระพุทธองค์ แล้วก็ประทับนั่งลงดังนั้น พระพุทธองค์จึงทรงเริ่มแสดงพระอภิธรรมขึ้นว่ากุศลธรรมาอกุศลธรรมา อัพยากตาธรรมาเป็นต้นไปจนตลอดไตรมาส3 เดือนดังแสดงมา ส่วนในเวลาเช้าเมื่อเสด็จกลับจาก บิณฑบาตที่อุดรทวีป แล้วเสด็จไปสรงน้ำที่สระอโนดาตในป่าหิมพานต์และเสด็จขึ้นเสวยจังหันทุกวันนั้น พระสารีบุตรเถระเจ้าได้ไปเฝ้าทำการปฏิบัติทุกวัน พระพุทธองค์ก็ทรงบอกพระสารีบุตรให้ทราบว่าวันนี้เราได้แสดงพระอภิธรรมมาถึงเท่านั้นแล้ว พอทรงบอกอย่างนี้พระสารีบุตรผู้เป็นอัครสาวกก็ร่วงรู้ตลอดไป และได้กลับไปสอนพวกภิกษุ500ที่บวชใหม่ในพรรษานั้นทุกวัน ไป เมื่อออกพรรษาแล้วก็ทรงแสดงพระอภิธรรมทั้ง7พระคัมภีร์จบลงพอดี พระพุทธมารดาก็ได้สำเร็จพระโสดาปัตติผลดังที่แสดงมา ส่วนเทพยดาที่เฝ้าแหนอยู่ใน เวลานั้นก็ได้สำเร็จมรรคผลถึง80โกฏเป็นมหัศจรรย์เป็นนั้นว่าพระอภิธรรมสำคัญอย่างยิ่ง นักปราชญ์โบราณจึงได้ให้มีการสวดพระอภิธรรมในเวลาคนตายมาจนกระทั่งทุกวันนี้ ก็อานิสงส์แห่งการฟังพระสวดอภิธรรมนั้นขอให้ท่านทั้งหลายจงทราบตามเรื่องค้างคาว500ที่จะแสดงต่อไป กล่าวคือในครั้งศาสนาพระกัสสปะมหา กัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าโน่น มีค้างคาว500ห้อยโหนอาศัยอยู่ที่เงื้อมภูเขาแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นที่อาศัยอยู่ของหมู่พระภิกษุผู้ทรงพระอภิธรรมทั้งหลาย เมื่อค้างคาว500นั้นได้ยินเสียงพระภิกษุทั้งหลายสาธยายพระอภิธรรมก็เกิดความยินดี แต่ไม่รู้ว่าคำสวดนั้นหมายความว่าอย่างไร เป็นแต่นึกชอบใจเสียงสวดเท่านั้น เวลาค้างคาว500นั้นตายแล้วก็ได้ขึ้นไปเกิดในสวรรค์ เสวยทิพยสมบัติอยู่ตลอดหนึ่งพุทธันดรคือชั่วระยะศาสนาของพระพุทธเจ้าองค์หนึ่ง อันมีกำหนดนานถึงแผ่นพระสุธานี้ได้สูงขึ้นมาถึง1 โยชน์ ก็ได้เห็นฤทธิปาฏิหาริย์ของพระพุทธองค์ที่ทรงแสดงเป็นการใหญ่ในวันเดือน8เพ็ญปีนั้น แล้วก็ออกบวชเป็นศิษย์ของพระสารีบุตรเถระเจ้า เมื่อพระสารีบุตรเถระเจ้าจำเอาพระอภิธรรมที่พระพุทธองค์ทรงให้นัยยะมาในวันหนึ่งวันหนึ่งนั้น มาสอนก็จำได้เข้าใจตลอดเป็นอย่างดี พอออกพรรษาก็จำพระอภิธรรมปิฎกได้ทั้ง7พระคัมภีร์แล้วสำเร็จเป็นพระอรหันต์เป็นอันว่า อานิสงส์แห่งการฟังพระสวดอภิธรรมนำให้ค้างคาว500นั้น ได้ขึ้นไปเกิดในสวรรค์อยู่ตลอดกาลนาน แล้วลงมาเกิดเป็นมนุษย์ได้ออกบวชในพระพุทธศาสนา ได้เล่าเรียนพระอภิธรรมจบก่อนกว่าผู้อื่นทั้งสิ้น แล้วได้สำเร็จพระอรหันต์ดังนี้เพราะฉะนั้นขอให้ท่านทั้งหลาย เข้าใจเถิดว่าการตั้งใจฟังสวด พระอภิธรรมก็ดีฟังเทศน์พระอภิธรรมก็ดีจะต้องให้ได้อานิสงส์ ส่งให้ได้ขึ้นไปเกิดในสวรรค์ดังค้างคาว500นั้นเป็นอุทาหรณ์ เมื่อตั้งใจฟังพระอภิธรรมจบลงแล้วจงแบ่งอานิสงส์ให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปว่า ขออานิสงส์แห่งการฟังพระสวดอภิธรรมนี้ จงมีแก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนี้ ในที่ทุกสถานเถิดดังนี้ ขออานิสงส์แห่งการฟังพระอภิธรรมนี้ก็จะไปถึงแก่ผู้ที่ แตกตายวายชนไปแล้วนั้นสมดังเจตนา จึงเป็นนั้นว่าการฟังพระสวดอภิธรรมมาติกากุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมา หรือสวดสังหะเป็นเล่นเสียงหรือสวดยอดมุกนั้น จะได้อานิสงส์ส่งให้ได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติดังเรื่องค้างข่าว500ที่แสดงมา ในที่สุดแห่งเทศนานี้ ขอกุศลราศีจงมีแก่ท่านทั้งหลายทุกทิพาราตรีกาล รับประทานแสดงมาในอานิสงส์คาถา ก็สมควรแก่เวลาเพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้